สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล ไปจุดเตากันครับ จุดเตาครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเป็นครั้งที่สามสิบครับ เพื่อว่า ก้นเตาของเรานั้นจะทนทานแค่ไหน ผมจะได้บันทึกไว้ อันนี้คือ ครั้งที่สามสิบ ก็จะจุดวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปจุดกันได้เลย การจุดเตาครั้งที่สามสิบนี้ผมก็ได้นำถ่านครับ หรือว่าเศษถ่าน ใส่ไว้บนหัวเตา ครับนี่ เพื่ออะไรก็เพื่อจะให้หัวเตาของเรา มีความร้อนอีกทิศทางหนึ่งครับ แล้วจะช่วยให้การเผาไหม้ในเตาของเรามีอุณหภูมิสูงเมื่อ ถ่านของเราโดนความร้อนหรือว่า โดนไฟลุกไหม้จากท่อแกนกลาง วิธีนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมลองทำดูครับ สำหรับเศษถ่านนั้นก็เหลือจากเท่าถ่านที่เราเก็บแต่ละครั้งก็เก็บไว้ครับ บางครั้งก็นำไปใช้ใส่ต้นพืชบ้าง ครั้งที่สามสิบนี้ก็เพื่อจะชมผลลัพธ์เกี่ยวกับก้นเตาของเรา หลังจากที่ผมปฏิบัติมาตลอดก็คือ เมื่อเราประกอบท่อแกนกลางซีลดินเหนียวเรียบร้อย แล้วเราก็ ดันหรือว่าผลัก เตาของเราให้โน้มเอียงเป็นองศา เราก็สามารถนำดินเหนียว อุดตรงท่อแกนกลางระหว่างที่เราเจาะนั้น อีกรอบหนึ่งครับ แล้ววันนี้ก็จะมาชมผลลัพธ์การเผากันว่าจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ผมได้จุดเตาไปเมื่อตอนเช้า ตอนนี้ ก็กินเวลาประมาณเกือบสามสิบนาทีแล้ว ก็จะสังเกตได้ว่ามีเปลวขึ้นที่ท่อแกนกลางแล้วครับ แล้วก็ความร้อนก็น่าจะได้ที่แล้วสำหรับ การเผาไหม้ ข้างในหรือว่าไม้ได้รับความร้อน ครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังรอแรงดันมาครับ ถ้าแรงดันมา ไฟในท่อแกนกลางก็จะลุกแรงกว่านี้ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเผาไหม้ของไม้ฟืน เดี๋ยวถ้า มีแรงดันมาหรือว่าควันออกมา เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกรอบครับ ชมอีกช่วงครับ การเผาไหม้มีแรงดัน ก็จะสังเกตได้จากฝาเตาของเราครับ มีแรงดันออกมาเห็นควัน ตัวเนี้ยผมก็เรียกว่าควันบ้านะ เวลาเขาออกมาเขาก็จะออกมาในท่อแกนกลางที่เราเจาะรูไว้ พอออกมาเสร็จใช่ไหม เนี่ยออกมาโดนฟืนเนี่ยที่เราจุดอยู่ใต้เตาเนี่ยอยู่ในท่อแกนกลางนะ เนี่ย ร้อนๆแบบเนี้ย เราก็จะเกิดการเผาไหม้ แบบนี้ หลักการง่ายๆของเตาเผาถ่านไร้ควันก็เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีควันช่วยก็จะไม่แรงแบบนี้ เฉพาะฟืนก็ไม่แรง ผมจึงบอกไว้ว่าเวลาเราเผาถ่านจะมีเป็นบางช่วง ช่วงการเผาไหม้เป็นแบบไหน ช่วงเผาแรงดันเป็นแบบไหน แล้วก็ไม้คายแก๊สก็เป็นแบบไหนอย่างเนี้ย แล้วถามว่านานไหม นานเหมือนกันครับ กว่าจะไม้จะคายแก๊สก็เผาไปเรื่อยๆแบบนี้ พอตัวเนี้ยไฟตัวเนี้ยอ่อนลงเราก็ใส่ฟืนเข้าไปอีก ใส่เข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ดันเข้าไปหมดแล้วนะ ใส่เข้าไป เรารอจนกว่าเวลา ไม้ฟืนเนี่ยเราใส่เข้าไปเสร็จ ดูจังหวะว่าไม้ฟืนเราไหม้หมดแล้ว ตัวนี้ไม่วูบลงก็แสดงว่าไม้คายแก๊ส ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะ มาทำให้ชมอีกรอบครับ ไม้คายแก๊สแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ นี่เลย ผมจะไม่เปิดไฟครับ เพราะว่าจะได้ดูก้นเตาให้ชัดเจนไปเลย ครับ เดี๋ยว ไปดูก้นเตากันครับ อ้าว เห็นไหม โอ้ยสอง เห็นนะครับก้นเตา ไม่มีแก๊สลงเลย อันนี้เพิ่งใหม่อยู่ครับ พออีกหน่อยก็ถ่านก็จะดับหมดเลย ตอนนี้ ไม้ฟืนเพิ่งหมดไปก็จะเห็นสีคล้ายๆกับ เปลวไฟแต่ว่าไม่ใช่ครับ ไม่มีเปลวแก๊สอะไรลงมาเลย อันนี้คือไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วไม่มีปัญหาอะไรไม่วูบไม่อะไรแล้ว นะ ดูข้างบนครับ เต็มที่เลย ร้อนอยู่อย่างนี้นะครับจนกว่า การคายแก๊สของไม้ก็จะอ่อนตัวลง ส่วนด้านข้างนี่ฝาถังเราชำรุดหนัก ก็ยังเผาได้อยู่ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าดีซะอีกเพราะว่า การคายแก๊สของไม้ก็จะเร็วขึ้น มีที่ระบายเยอะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ ถ่านเลยครับก็ดีเหมือนกัน หลังจากที่ไม้คายแก๊ส อ่อนตัวลงต่อไปก็จะเป็นการไล่แก๊ส เดี๋ยวผมจะให้ชม ลักษณะของแก๊สอ่อนตัวลงแล้วผมปล่อยไว้นานๆ ครับ ลักษณะ การอ่อนตัวของแก๊สผมปล่อยไว้นานๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้นาน โดยที่ไม่ไล่แก๊สเห็นไหมจะมีควันขึ้นมา เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ เนี่ยเห็นไหมนั่นนั่นนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราไม่ไล่ แต่เรายิ่งปล่อยไว้นานๆนานๆไป เมื่อแก๊สอ่อนตัวลงควันก็จะเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงเนี้ยไม้ก็จะเหลือไม่มากบางครั้งก็เหลือสี่ห้า ท่อน หรือว่าสี่ห้าชิ้นภายในก้นเตาของเราหรือว่าเหลือมากกว่านี้เป็นสิบชิ้น จำเป็นจริงๆครับเราต้องไล่เพราะว่าถ้าไม่ไล่เห็นไหม ก็จะมีควันแบบนี้ ผมจึงบอกว่า ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไล่แก๊สไม่หมด เมื่อเราปล่อยไว้ก็จะมีควันแผ่วๆขึ้นมา อันนั้นก็แสดงว่าไม้ในเตาของเรายังเหลือเราต้องไล่ต่อไปให้สังเกตตัวนี้ หลังจากที่เราไล่ แก๊สไปแล้วนะ ว่าเราจะดูยังไง ว่าไม้ในเตาของเราหมด ถ้าหมดนั้นเราไล่ไปแล้ว ไม่มีควันออกมาเลยก็แสดงว่าไม้หมดแล้วแต่ถ้า เราหยุด หลังจากนั้นแก๊สอ่อนตัวลงหมดแล้วแต่ว่ามีควันแผ่วแผ่วแผ่วออกมาก็แสดงว่าไม้ยังไม่หมด เนี่ย อันนี้ก็คือ แสดงว่า เราต้องไล่แล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าปล่อยไว้นานไปยิ่งดับ กระตุ้นขึ้นมา นี่เลย เนี่ย เห็นไหม ถ้าปล่อยไว้นานๆการเผาไหม้ก็จะช้าลงช้าลง แต่ถ้าเรากระตุ้นไปเรื่อยๆ การเผาไหม้ก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น นะครับ นี่ ต่อไปผมก็จะไล่ให้หมดครับไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาชม ช่วงใกล้จะหมดอีกรอบนึงครับ อ่ะครับ เตานี้ล่วงเลยมาถึงจนมืดค่ำแล้ว จนผมไล่แก๊ส ระยะสุดท้ายเดี๋ยวไปชมกันครับว่าเป็นอย่างไร การสังเกตหรือว่าจะหยุดการไล่แก๊สระยะสุดท้ายนั้น มีข้อสังเกตได้ดังนี้ครับ ให้เราดูที่ท่อแกนกลางครับ ให้สังเกตฟังเสียงครับ ถ้าเป็นลักษณะเสียงเบาๆ เหมือนกับเสียง ไฟไหม้ ไม้เนี่ยไม้ฟืนแบบนี้ครับ ก็แสดงว่าให้หยุดแล้ว ถ้าไม่มีเสียงหอนของแก๊ส ครับ เนี่ยก็ให้หยุดเลย แต่ถ้ามีเสียงผุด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  หรือว่าพูดเหมือนกับน้ำเดือดอะไรเนี่ยขอให้เราใส่ไม้ไปอีก อย่าหยุดเอาให้นิ่งจริงๆครับคือไม่ได้ยินเสียงถ้าจะได้ยินเสียงก็มีแต่เสียง เปลวเพลิงที่ลุกอยู่ในท่อแกนกลางของไม้ฟืนเท่านั้นครับเนี่ย ผมก็จะหยุดแล้ว แบบเนี้ย หยุดแล้วครับ เนี่ย ไม่ต้องใส่ต่อแล้ว เมื่อตอนเราไล่แก๊สระยะแรกๆนั้นให้ให้ฟังเสียงดีๆให้จำเสียงนั้นไว้เสียงจะดังใช่ไหม แล้วมาเปรียบเทียบกับตอนนี้ไม่มีเสียงเลยเห็นไหม ยังไม่มี ครับนะ ก็ขอให้หยุดเลย เนี่ย แล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเวลาเราใส่ไม้ หรือว่าไล่แก๊ส ในท่อแกนกลางก็จะมีควันขึ้นมา ตึมเลยแบบ เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาไม้ สักท่อนก่อน แล้วผมจะไล่แก๊สให้ชม ไปเอาไม้ฟืนเล็กๆก็ได้ โอ้ยไม่ได้เตรียมไม้อ่ะ เนี่ยเนี่ยผมใช้ไม้เล็กนะ อ่ะไล่ไป เนี่ย การไหม้ของ ไม้ฟืนเห็นไหมช้าไหมเนี่ยค่อยๆลุกขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีแก๊สออกมาช่วยกันเผาไหม้แล้ว เนี่ย แล้ว ให้สังเกตถ้าไม้ใหญ่กว่านี้ ก็จะมีควันขึ้นมาแต่อันนี้ไม้เล็กเกินไป ถ้าจะมีก็เพียงแก๊สเล็กนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ที่ช่วยเผาไหม้แบบนี้ครับ ทำไมถึงมีควันก็เพราะว่า เมื่อเรา ไล่หมดแล้ว แก๊สที่สุดท้ายน่ะจะเหลือนิดนึง แผ่วๆแผ่วๆออกมาตามรูแก๊สเมื่อเราโยนไม้ไป การเผาไหม้ก็จะไม่สมบูรณ์ ก็จะมีควันก็ลักษณะแบบนี้ครับแต่ถ้ามีแก๊สเยอะ เราโยนไม้ลงไปการลุกไหม้ก็สมบูรณ์อันนั้นก็เราต้องไล่ต่อ แต่นี่กรณีนี้ที่ผมบอกก็คือเราต้องหยุดแล้วเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆไหม้ไปครับ เนี่ยก็แสดงว่าไหม้เฉพาะไม้ฟืน ปกติแล้วผมก็จะหยุดเลยเนี่ยหยุดแล้วครับเนี่ย ไม่ไล่ต่อแล้ว ถ้าจะเหลือก็เหลือชิ้นสองชิ้น ครับ เนี่ย ก็ไม่เป็นไรถ้าจะเหลือแต่ปกติแล้วไม่เคยเหลือเลยครับ สำหรับไม้นะก้นเตานะไม่เหลือเป็นถ่านหมดเลย เนี่ยต่อไปผมก็จะหยุด การหยุดหรือว่าการปิดเตาก็คือ ดับถ่านแล้วก็ดูแลโลงเตาดีๆ ครับ แล้วก็มันมาดูอีกสักรอบสองรอบแบบนี้ ไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวแบบนี้ข้าวเย็น ก็ไปกินข้าว เสร็จสับก็กลับมาดูโลงเตาใหม่ เป็นรอบที่หนึ่งรอบที่สองมั่นใจว่า ไม่มีการติดไฟหรือว่าเปลวไฟไม่ลุกลามอะไร เราก็นอนหลับสบายครับ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย ตัวที่ครอบนี้อย่าทิ้งครับ ทุกครั้งเมื่อเวลาปิดเตา เนี่ยก็จะครอบไว้ เพราะว่าอะไร ถึงแม้จะไม่มีเปลวแก๊สหรือว่าเปลวไฟ แต่ว่าไอไอร้อนมันจะดันเท่าถ่านหรือว่าดัน ฝุ่นละอองขึ้นมาเรื่อยๆครับไอร้อน พอไอร้อนก็จะฟุ้งลอยไปทั่วสามารถไปติด เชื้อเพลิงติด ฟางติดอะไรไหม้ได้ง่ายอันนี้ข้อควรระวังครับขอให้มีที่ครอบไว้แบบนี้ เพราะว่าถ้า ปลิวขึ้นมาก็จะตกลง บริเวณนี้ปลอดภัยครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามครับ เนี่ยเห็นไหม เวลา สังเกตเห็นไหมครับ เห็นสะเก็ดไฟไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ดับไฟให้ชม ดับไฟก่อน เดี๋ยวครับดับไฟก่อน อ่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย จะมีไอร้อนหรือว่าสะเก็ดไฟตลอดเลยเห็นไหม ถ้าเราดับไฟมืดๆจะเห็น เห็นชัดเจนมาก ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะ ปิดเตาโดยการดับฟืนตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนะ ปิดเตาครับถ้าฟืนเหลือ ก็ขอให้ดับเลยครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเห็นไหม ดับเลย อ่ะใช้น้ำดับละ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ หรือว่า เราจะเขี่ยถ่านออกมาก็ได้แต่ว่าครั้งนี้ผมจะไม่เขี่ยเพราะว่า เสียง ไฟก็ยังดังอยู่นิดหน่อย ก็ขอให้ไหม้ต่อไป ถ่านเท่านี้ไม่มีปัญหาครับเนี่ยผมจะให้ชม เห็นไหม อันตรายครับ ถ้าเราไม่เฝ้า ถ้าเราไปทำธุระอะไรเนี่ย ก็มันมาดูรอบสองรอบเนี่ย เห็นไหม ประกายไฟหรือว่าสะเก็ดไฟจะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะทำให้เกิดอันตรายครับนะ เนี่ยอย่ามองข้ามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ท่านใดมีอะไรสงสัยหรือว่า จะชี้แนะติชม ให้ความเห็นต่างๆหรือว่าจะให้ประโยชน์เกี่ยวกับ การเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควัน เพิ่มเติมเข้ามาหรือว่าเนื้อหาอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าจะให้ทำคลิป อย่างนั้น ไม่เข้าใจส่วนไหนก็ ขอมาได้ครับผมก็จะทำให้ สำหรับคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ท้ายคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ